ค่ะ ต่อมาเราจะมาอธิบายวิธีการใช้เครื่อง CPAP นะคะ ขั้นแรกนะคะ ให้เราเสียบปลั๊กทางด้านหลังของตัวเครื่องนะคะ ด้านตรงนี้จะมีจุดที่เสียบปลั๊กเครื่องอยู่นะคะ เมื่อเราเสียบปลั๊กเครื่องเข้าไป ตัวเครื่องจะบูตตัวเองขึ้นมานะคะ หน้าจอที่ปรากฏขึ้นจะเป็นแบบนี้ เสร็จนะคะ เราจะมาใส่ตัวท่อส่งลมนะคะ สังเกตว่าตัวท่อส่งลมขนาด2ฝั่งจะเท่ากันนะคะ สามารถเสียบฝั่งใดฝั่งหนึ่งเข้าทางด้านหลังของตัวเครื่องนะคะ อีกทางด้านหนึ่งจะไว้ใส่ที่ตัวหน้ากากนะคะ เวลาจับใส่ให้เราจับที่เป็นซิลิโคน ห้ามจับช่วงที่เป็นรอยต่อระหว่างท่อกับซิลิโคนนะคะ โดยใส่เข้าไปแบบนี้แค่ครึ่งเดียวของตัวท่อนะคะ เสร็จแล้วเรามาตัวที่หน้ากากนะคะ เวลาที่เราจะใส่หน้ากากให้เราปลดตะขอนะคะ ตรงนี้จะมีจุดตะขออยู่ ให้เราผลักขึ้นนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ เสร็จแล้ว เรามือจับสายรัดศีรษะทางด้านหลังนะคะ มือข้างหนึ่งจับที่หน้ากาก ครอบไปที่จมูกของตัวเรานะคะ เสร็จแล้ว มือข้างหนึ่งจับหน้ากากไว้ยึดไว้นะคะ อีกมือหนึ่งจับตะขอแล้วใส่นะคะให้เรียบร้อยทำการ balance นะคะ โดยการดึงสายรัดศีรษะออกทั้งสองข้างนะคะ โดยเริ่มจากข้างแก้มก่อนนะคะต่อมาหน้าผากนะคะ ดึงสายสองเส้นออกมาให้เท่ากัน แล้วรัดกลับหาใบหน้าเรานะคะ ถ้าไม่พอดีให้ลองดึงใหม่นะคะ เอาแค่พอดีไม่แน่นและไม่หลวมจนเกินไปนะคะจะอยู่ในแนวแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเอียงท่อส่งลมขึ้นด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แล้วใส่ท่อส่งลมเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วมาที่ตัวเครื่องนะคะ เราจะทำการเปิดเครื่องนะคะ ปุ่มเปิดปิดเครื่องจะอยู่ทางด้านบนนะคะ กดหนึ่งที อันนี้ลมจะทำงานแล้วนะคะ ตัวเครื่องทำงาน เรามาดูที่หน้ากาก ตรงนี้จะเป็นลมระบายนะคะ ไม่ใช่ลมที่รั่ว ลมที่รั่วจะรั่วข้างแก้มหรือหัวตานะคะ ถ้าในกรณีที่ลมรั่วข้างแก้ม ให้เรากระชับหน้ากากเพิ่ม โดยการจับที่งวงพลาสติกและโน้มเข้าหาใบหน้าเรานะคะ เสร็จแล้วมือข้างหนึ่งนะคะ ดึงสายรัดศีรษะเพิ่มทีละข้างนะคะ อันนี้เป็นการกระชับหน้ากากเพิ่มนะคะ หรือถ้าลมรั่วหัวตาให้เราจับก้านพลาสติกตรงนี้นะคะ โน้มเข้ามา ดึงกระชับเพิ่มนะคะ ทีละด้านเช่นกันนะคะ เราจะไม่ดึงออก2อันแล้วรัดกลับนะคะ อันนั้นจะเป็นการ balance หน้ากาก เสร็จแล้วอันนี้เราก็นอนต่อได้เลย ถ้าในกรณีที่หน้ากากไม่รั่วแล้ว ถ้าในกรณีที่ตื่นนอนกลางคืนนะคะ แล้วรู้สึกอาจจะไปเข้าห้องน้ำให้เรากดปิดเครื่อง1ทีนะคะ เสร็จแล้วเอียงท่อส่งลมขึ้น ปลดตัวท่อส่งลมออก แล้วเดินไปทางหน้ากากได้เลย ถ้าหน้ากากไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเดินของเรานะคะ เสร็จแล้วกลับมาเสียบท่อส่งลมให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วกดเปิดเครื่องแล้วนอนต่อได้เลยนะคะ แล้วใช้งานตอนเช้าสมมุติว่าเราตื่นนอนแล้วนะคะ ให้เรากดปิดเครื่องเหมือนเดิม ปลดตัวท่อส่งลมออกนะคะ เสร็จแล้วปลดตะขอหนึ่งข้างออก และยกหน้ากากออกจากศีรษะเราได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ